สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับหัวใจมีตีน Ontheway นะครับคลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์แปดนะครับที่เราเดินทางมาจาก อำเภอน้ำโสมนะครับเข้าที่ปากชม แล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอเชียงคานครับ ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติครับสองข้างทาง ภูเขานะครับแล้วก็ ต้นไม้สีเขียวครับเนื่องจากผมถ่ายคลิปนี้ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมครับช่วงต้นฤดูฝนนะครับ พื้นที่ช่วงอำเภอปากชมจึงดูเขียวขจีครับ พืชเศรษฐกิจนะครับของชาวปากชมก็คือ สวนยางพารานะครับนอกจากนั้นยังมีสวนลำไยบางที่ก็ปลูกอ้อยครับรวมถึงปลูกข้าวโพดด้วยนะครับ บรรยากาศในการเดินทางวันนี้ครับผมถ่ายคลิปในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับ บรรยากาศก็ไม่มีแดดครับช่วงครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ค่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆอย่างไม่รีบร้อนนะครับ ถ้าคู่ขนานกับถนนเส้นนี้ครับก็จะเป็นถนนหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งครับเส้นนั้นก็จะเลียบแม่น้ำโขงนะครับ ถ้าเดินทางจากอุดรเข้าหนองคายนะครับแล้วมุ่งหน้าไปที่เส้นสองหนึ่งหนึ่ง แวะเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ ผมอยากได้บรรยากาศที่แปลกใหม่จึงมาเส้นนี้ครับสองหนึ่งศูนย์แปดนะครับ สำหรับถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์แปดนะครับนานๆจะมีรถสวนมานะครับเพื่อนๆเหมาะแก่การปั่นจักรยานดูทิวทัศน์ชมวิวกินลมนะครับ สิ่งนักปั่นไม่ควรพลาดนะครับเส้นนี้ ส่วนข้อเสียก็มีนะครับเพื่อนๆคือไหล่ทางนั้นน้อยครับไหล่ทางนั้นมีขนาดไม่กว้างมากนักนะครับ แต่วิวสวยจริงๆนะครับนี่มอไซค์สวนมาครับตรงไปก็จะเป็นภูเขาอีกแล้วนะครับ ก็จะเห็นเป็นเนินเขาอยู่ไกลๆครับ หญ้าค่อนข้างรกนะครับ ก็ต้องใช้ความเร็วอย่างเหมาะสมนะครับในการผ่านมาถนนเส้นนี้ครับ ขับขี่ปฏิบัติตามกฎจราจรครับไม่แซงในจุดห้ามแซงนะครับ ทุกอย่างก็จะปลอดภัยเองครับถ้าเราปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางโค้งครับ เห็นภูเขาอยู่ไกลๆนะครับ มีรถสวนมาครับซึ่งก็นานๆทีครับจะสวนมาคันหนึ่ง ปั๊มน้ำมันนั้นน้อยนะครับเส้นทางค่อนข้างเปลี่ยวครับเพื่อนๆ สิ่งที่ควรปฏิบัติก็คือเติมน้ำมันมาให้เต็มครับ นอกจากนั้นแล้วเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยนะครับทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยการเดินทางก็จะชิลๆครับ เมื่อเราเดินทางสุดถนนเส้นนี้นะครับเราก็จะไปต่อที่ถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งครับก็คือถนนเส้นหลักที่มุ่งหน้าเข้าสู่เชียงคานแล้วนะครับเพื่อนๆ อีกนิดเดียวครับ ขณะนี้นะครับได้นำพาเพื่อนๆมาที่ถนนเส้นหลักหมายเลขสองศูนย์หนึ่งแล้วนะครับกำลังจะมุ่งหน้าเข้าที่ตัวอำเภอเชียงคานครับแต่ก่อนเข้าเชียงคานนะครับระยะทางประมาณสิบกิโลเมตรนะครับเขามีการปรับปรุงพื้นจราจรใหม่นะครับมีการทำพื้นผิวจราจรใหม่เพื่อนๆก็ระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงนั้นไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้เสร็จหรือยังนะครับเพราะว่าช่วงที่ผมไปนั้นประมาณกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับ เพื่อนๆหลายคนบอกว่าชอบบรรยากาศการนั่งรถเล่นนะครับชอบบรรยากาศการขับรถเล่น ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนั้นดูแลสุขภาพด้วยนะครับในช่วงนี้อากาศย่างเข้าสู่หน้าหนาวครับบางวันก็ร้อนบางวันก็หนาวครับประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ที่บอกว่าประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าอากาศในเมืองไทยนั้นเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ บางวันก็ร้อนบางวันก็หนาวบางวันนั้นมีทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝน อยู่ในวันเดียวกันทั้งสามฤดูกาลนะครับ ถึงไม่ใช่ทิฟฟี่แต่ก็อยากให้เพื่อนๆนั้นดูแลสุขภาพนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้กับบรรยากาศ การเดินทางในช่วงท้ายนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า